ครูขับรถมากินข้าวเนี่ยครูขับรถมาครูขับรถมากินข้าวตอนเที่ยงเนี่ยเนี่ยนะ ก็ขับรถแค่ขับรถมากินข้าวนี่ก็ได้เกือบหมื่นแล้ว <laughs> ก็ได้เกือบหมื่นแล้วส่งไปให้ดูไอ้เฮมันก็หัวเราะเออก็บอกว่าคือเราอยากให้เราอยากให้ครอบครัวฟานิโล
เออ
สำหรับใครที่ไม่เคยเรียนคอร์สกับใครเลย หรือว่าไม่เคยเรียนซูมแบบว่าเรียนแล้วอยากจะไปต่อออนไลน์จริงอย่างน้อยที่สุดก็เหมือนที่เฮพูดแหละ คุณมาเอาความรู้สองวันเนี้ย ที่เขาต้องเจอกันเป็นหลักหมื่นสี่ห้าหมื่นที่เจอตัวแล้วที่จะสอนให้สองวันนี้อาจจะมันแล้วไม่ต้องห่วงนะ เล็กๆไม่ใหญ่ๆครูมนจัดแน่แล้วถ้าสองวันมันไม่พออาจจะเพิ่มวันให้ แต่เฉพาะว่าเอาเงินเหมือนเฮบอกอะ บองมะลิกำนัน จะคิดมากอะไรมันถูกกว่าค่ากาแฟอีก <laughs> ก็เลยบอกว่ามันน่ามันน่าจะถูกไปก็เลยไม่มีใครลงแล้วหัวเราะกันแต่ว่าเมื่อกี้เข้าไปดูก็โอเคเดี๋ยวยี่สิบสี่คนละ
ใช่
ก็ตามนั้นแหละตามที่เฮบอกก็จะสอนกันวันพุธนะ วันพุธนะครับวันพุธ คือ ก็บอกแค่ว่าไม่คือไม่ไม่ไม่คิดว่าเป็นค่าคอร์ส ก็และก็ไม่คิดว่าเป็นค่าครูก็คิดว่า เป็นการเอ่อ
เป็นของขวัญ
ลงเขาเรียกว่าลงขันน่ะมันมันไม่ใช่ลงขันน่ะเหมือนกับว่าเหมือนค่าครูแล้วกันเนาะเหมือนค่า เหมือนกับมีดอกไม้แล้วก็เงินเงินเวลาเขาไปไหว้พระเวลาเราไปไหว้พระเนาะเฮเขาเรียกว่าอะไรวะ ค่าครูอะเนาะ
ไหว้พระ พระครูไม่เป็นของขวัญวันเกิดอะไรประมาณนี้อ่ะ
เว เวลาที่เรามี ดอกมีดอกไม้ธูปเทียนเนาะแล้วแล้วก็เงินใส่เก้าบาทแปดบาทอะไรประมาณนั้นแหละ ก็เลยว่าโอเคเอาเงินใส่มาสักยี่สิบสี่บาทแล้วกันวันเกิดครูอะประมาณเนี้ยสองสี่แล้วกันเออก็เลยคิดประมาณนั้นก็เฮว่าครูเอาแค่วันเดียวพอ นะยี่พอยี่สิบสี่คน นะ นะ ก็ <laughs> ไอ้นัทอะไรบอกว่า ไอ้นัทบอกว่า ไอ้ปวงตียี่สิบสี่บาท <laughs> ไอ้ก็ไม่รู้กันนะว่าปวงหรือเปล่าเพราะว่าคือไม่สอนก็อันเนี้ย private ก็ห้าหมื่นกว่าก็ตั้งใจก็คิดว่าอยากจะให้ อยากจะให้ทุกคนได้ เรียนเจอตัว เรียนเจอตัวในซูมแล้วก็ นัด นัดดันมาลงอีก <laughs> ไอ้นัดดันมาลงอีกก็โอเค ก็ตามนี้ยี่สิบสี่คนยี่สิบสี่บาทหลังจากนั้นก็ แล้วแต่ก็แล้วกันเป็นเก้าสิบเก้า เป็นเก้าสิบเก้าใช่ไหมนะครับถูกกว่าบัตรทางการแปลอีกไอ้ก็คิดว่าอยู่
คุณย่าลงด้วย
เหรอ
คุณย่าลงด้วยคุณย่าอ่อยเพิ่งโอนตังมา
อืมก็ คุณย่าลงด้วยใช่ไหม ก็งงไง
คุณย่าลง
ยี่สิบสี่บาท
เหลือแต่เฮ
คิดหลาย น้องใหม่เรียนด้วยค่ะ
ไม่เหลือแต่เฮเลน
คือ ก็
ครูบอกว่าเดี๋ยวก่อนพูดก่อนครูบอกว่าเฮเลนเดี๋ยวอ่านี่เฮเข้าเรียนฟรีเลยไม่ไม่เฮเรียนให้เรียนฟรีเฮก็ไม่เข้าเฮไม่เข้ามันถูกเกินอ่ะไม่ไม่เข้า วันนี้ไม่อยากให้ทุกคนพลาดโอกาสนะคะ
ก็นั่นแหละ ยี่สิบบาทใช่ใช่เหมือนที่นัดบอกยี่สิบสี่บาทเอาไปต่อยี่สิบสี่ล้านคือ โอกาสที่ได้เรียนสดๆนะผ่านซูมกับครู ไม่ง่ายบอกงี้ก่อนว่าไม่ง่าย เหมือนกับไปเรียนกับโค้ชนัทคือ โค้ชนัทก็ดีครูก็ดีต่างๆนี่คือคนที่เขาสำเร็จในออนไลน์แล้ว เวลาที่อยากให้อ่ะ คือใจครูที่รับปากจะมีไว้คืออยากให้อยากให้ทุกคนบางคนผิดหวังอ่ะเฮเองเข้าใจแบบนี้ป่ะผิดหวังกับคอร์สออนไลน์มาแล้วไปเรียนมาก็ไม่เห็นได้อะไรอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ก็บอกว่ายังไม่ได้เจอเรียนสดกับครูเฉยๆก็อยากให้หน้าไลฟ์ก็เห็นแล้วแต่ว่าพอเรียนสด ใส่หนักกว่านี้อีกแล้วก็บอกเลยว่าถ้าสองวันมันไม่ถ้าสองวันอ่ะมันไม่มันไม่พอก็จะต่อให้แค่มาเอาพลังยี่สิบสี่บาท
ไม่ไม่ไม่พอพอ พอพอไม่ต้องไม่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องแบบ
นะแค่แบบว่าเหมือนว่าอาจจะมีเพิ่มให้
แถม ไม่ต้องแถมไม่ต้องแถมสองวันพอเดี๋ยวสิทธิ์ไม่ได้แบบว่าขายคอร์ส
อืมก็ วัน พุธวันพุธพฤหัสนะพุธพฤหัสก็มาดูกันว่า สิ่งที่จะให้นะครับเรื่องของ เอาไม่ง่ายเลยคือหลักหลักของการทำ TikTok แล้วก็การที่เราจะสร้างเอาง่ายสร้างรายได้ สร้างรายได้สร้างรายได้สร้างตัวตนสร้างพลังคือจะจะพยายาม คือตั้งใจที่จะให้ครอบครัวคอมพานีโร่ที่อยู่กันสี่ร้อยกว่าคนนอกห้องไม่รับนะจ๊ะเฉพาะคนในครอบครัวคอมพานีโร่นะนอกห้องจ่ายนอกห้องจ่ายแพงเป็นหมื่นก็ไม่รับนะครับรับเฉพาะครอบครัวคอมพานีโร่ย้ำก่อนนะ รับเฉพาะคนที่อยู่ในกลุ่มไลน์ครอบครัวคอมพานีโร่เท่านั้นนอกห้องจะจ่ายเป็นหมื่นก็ไม่รับนะครับเพราะว่าเอ่อ private coaching ก็ห้าหมื่นแล้วก็เอาจะมาสอนในนี้แหละว่าเฮ้ยเราสอนกันยังไงบ้างที่ครูสอนแล้วก็ ทักษะถ้าเราจะเป็นครูเป็นโค้ชจะสอนผ่านซูมสอนยังไงบ้าง จะคิดคอร์สจะคิดยังไงหรือว่าจะขายสินค้ายิ่งตอนนี้มันมีเอ่อเหมือนกับมีมีตะกร้า พอมีตะกร้าแล้วไลฟ์ยังไงบางคนตะกร้าขึ้นมาไลฟ์ก็ไม่เห็นมีรายได้ก็เพราะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ตะกร้าให้เป็นประโยชน์ตะกร้ามันพูดไม่ได้ อย่างเช่นเฮเฮเลนมีตะกร้าขึ้นมา บางครั้งบางทีเราไม่ใช่สายครูสายโค้ชแต่เป็นสายตะกร้าสายรีวิวก็จะบอกวิธีเลยว่าให้ทำแบบนี้ได้นะ มีตะกร้าต่อให้ไม่ใช่ตะกร้าของตัวเองก็ได้บางคนที่ว่าเราต้องมีตะกร้าพอมีตะกร้าแล้วต้องมีสินค้าของเราใช่ไหมเฮเลนนะครับ คุณสามารถเอาสินค้าของเฮเลนเอาสินค้าของคนนะคือขนาดที่ว่าคุณสามารถเอาสินค้าของ Shopee Lazada เอามา ขายในตะกร้าของ TikTok ก็ยังได้เลยเพราะมันมีส่วนต่างราคาที่ต่างมากคือ จะแนะนำบอกเลยว่าถ้ายังไม่มีสินค้าจะบอกวิธีการเอาให้มีรายได้ ถ้ามีสินค้าอยู่แล้วทำยังไงให้ปังขึ้นถ้าจะทำคอร์สทำยังไงให้ทำได้หรือแม้ว่า จะเริ่มต้นทำอะไรยังไง มาเจอกันยี่สิบสี่บาทรับรองว่าจะ
โหแบบ
รับรองว่าคุ้มค่าก็แล้วกัน นะตอนนี้มันครบยี่สิบสี่คนยังอ่ะ
คุ้มมากเลยอ่ะ ก็ครูบอกเที่ยงคืนอ่ะเที่ยงคืนอ่ะ
ครบยัง เหรอที่เหลือจากยี่สิบสี่หนูปรับขึ้นราคาใช่ป่ะ
ไม่ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่บาทยี่สิบสี่คนคนที่ยี่สิบห้าเก้าเก้าส่วนต่างนั้นเฮเอานะ
เออ <laughs> เออแบ่งกับโค้ชนัทด้วยนะกัน
ทุกคน
นัดปลาร้าหมดหรือยัง
ส่วนต่างนั้นเฮ ยังเอาหมดแล้ว
ขึ้นไลฟ์สิบนาทีฝนตกนะครับคนดูหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนใช่ถ้าใครไม่ดูก็ให้เหมือนโค้ชนัทอ่ะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาฮัลโหล ติ๊กต็อกบอกขอคนดูเพิ่มหน่อยเนี่ยช่องเฮเลนคนดูตกเนี่ยเออเอามาสักร้อยพอโค้ชนัทกับมาคู่กับมาด่าก็ว่าเหมือนโค้ชนัทก็ได้บางครั้งบางที อัลกอริทึมมันก็ปรับ ปรับจนเราปรับตามไม่ทันแต่สิ่งสำคัญที่สุดอย่ากลัวพี่อ้อยพี่อ้อยขอบคุณมากๆนะครับพี่อ้อยขอบคุณมากได้แล้วเม็ดมะม่วงหิมพานต์แต่ว่ายังไม่ได้แกะเพราะเพิ่งกลับมาจากพิษณุโลกเดี๋ยววันนี้จะแกะเดี๋ยวจะทานในไลฟ์นะครับจะไปอันนี้ให้พี่อ้อยส่งส่งได้มาให้ ส่งของส่งของทานอ่ะทานได้เป็นมะม่วงหิมพานต์ในส่วนอะไรน่ะเดี๋ยวลองไปแกะดูนะครับใครที่สนใจก็ทักพี่อ้อยได้นะครับส่วนปลาร้าก็ผ้าขาวม้าก็ลาราชินีเนาะนะครับแล้วก็ตามนี้แหละนะครับเจอกันวันพุธมายืนยันอีกทีว่า ไม่ไม่ได้กดราคาผิดตั้งใจ ตั้งตั้งใจจริงๆว่า อยากให้ได้เรียนซูมกับครู อยากให้ได้เรียนสดๆจริงๆนะครับเพราะว่า
ใช่ คือเฮยังแบบว่าหลังไมค์กับครูเฮหมด
เพราะว่า ถามลูกศิษย์ที่เคยเรียนสดกันดูว่าเป็นยังไงก็อยากให้ได้เรียนนะครับซึ่งนัดก็เข้ามาด้วยเดี๋ยวจะให้นัดปีกาได้แชร์ด้วยสิบนาทีผิดกฎบ่ฮื้อ สิบนาทีผิดกฎบ่ฮื้อ มันน่าจะผิดใจคนดูนัด นะเพราะว่าขึ้นแป๊บเดียวสิบนาทีจริงๆนะครับบางครั้งเออฝากนิดนึง
ใช่
อย่าไปหัวซ่ามันหลาย อย่าไปหัวซ่ามันหลายครับแบบว่าเฮ้ยผิดกฎบอสิบนาทีบ่มีคนเมือง
อ่า
มันจะหานาทีมันเกินว่าไล่ขึ้นกันห้านาทีก็เรียกว่าไลฟ์สามนาทีก็เรียกว่าไลฟ์ มันจะไลฟ์กี่นาทีก็เรียกว่าไลฟ์แต่เพียงแค่ว่า คนที่ดูเราอ่ะเขารอดูเรานานเขารอนานแล้วเรามาแค่สิบนาทีบอกเออมาทำให้อยากแต่ไม่เป็นไรบางคนก็มาเครียดเฮเหมือนที่เฮออกมาไลฟ์อ่ะบางคนแบบมือใหม่ เฮทำยังไงจะพูดได้เหมือนโค้ชนัทพูดเหมือนครูมนพูดสามสี่ชั่วโมงพูดชั่วโมงหนึ่งพี่พูดไม่ได้เครียดคิดว่าตัวเองพูดเป็นชั่วโมงไม่ได้ ห้านาทีก็นับสิบนาทีก็นับค่อยๆเก็บไปวันนี้ได้สิบนาทีพรุ่งนี้ก็สิบเอ็ดนาที อย่าไป อย่าไปคิดว่า ต้องเอาเวลา เอา นะย่านคนมาเบิงกดไลค์ <laughs> ปั่นจักรยานมานะครับแล้วก็ออกไปก็มาเร็วไปเร็วเนาะแล้วก็มาบ่อยๆแล้วกันไลฟ์บ่อยๆวันนี้ขอบคุณมากขอบคุณทุกๆคนนะครับที่นะครับเอ่อเชื่อมั่นนะครับแล้วก็อยู่ในครอบครัวคอมพานีโลกันอยากให้เป็นลมใต้ปีกซึ่งกันและกันนะครับเอ่อในครอบครัวมิโลจะรวมจะรวมคนเก่งๆเยอะเยอะแยะเลยมันจะเป็นโค้ชนัดหรือทุกคนต่างๆนะครับเดี๋ยวปลายปีจะเอาเสื้อขาดนัดมา เอฟ อยู่นะ เดี๋ยว ไอ ซี เอฟ เสือตัวนั้นนะ นะ ภาพจำภาพจำกับภาพจำโค้ชนัด
เขาถาม
ภาพจำกับภาพจำครับโค้ชโผล่เสือตัวนี้เนี่ย นะ นะครับก็ฝากติดตามนะครับเฮเรียนฝากติดตามลูกศิษย์ทุกๆคนเลยนะครับแล้วก็ฝากติดตามโค้ชนัดด้วยนะครับ
เขาถามว่าครูอ่ะ
คนที่โอนยี่สิบห้าบาทบ่ต้องสอนใจเกิด <laughs> โอเคนะครับขอบคุณเฮเลนมากๆนะครับเดี๋ยวเราเจอกันวันพุธนะครับวันพุธวันพุธก็เจอกันเวลาประมาณบ่ายสามแล้วกันนะครับบ่ายสามนะครับบ่ายสามสอนวันพุธนะนะครับก็เรียนสดๆเลยนะฮะผ่านซูมนะครับพุธพฤหัสนะโอเคครับ มีคนติดต่อให้ไปเดินฝรั่งเศส <laughs> เสื้อโค้ชนัดนะเฮเลนใส่เสื้อเหมือนโค้ชนัดอ่ะนะนะครับ โอเคครับขอบคุณเฮเลนมากๆทักทายทุกสิ่งจริงว่าอันนี้ตัวจริงขอยี่สิบสี่บาทจริงๆที่เหตุผลยี่สิบสี่บาทคือไม่อะไรหรอกแค่ค่าครูเฉยแต่อยากให้ครอบครัวพนิโรรู้ว่าในครอบครัวเรานอกจากครูมนอยู่แล้วมีโค้ชนัทอยู่แล้วมีครูโค้ชหลายคนเก่งแล้วมีเฮเลมีโค้ชบิวมีทุกคนที่อยู่กันตรงครอบครัวนั้น
ค่ะ
แล้วช่วยกัน แล้วอยากจะบอกว่าขอครอบครัวเราไม่ทิ้งกัน ไม่จะไม่จะไม่จะไม่ทิ้งกันแล้วก็บอกเลยว่าครูมนไม่ทิ้งแน่นอนนะครับแล้วก็เอ่อเทคนิคต่างๆนอกจากให้หน้าไลฟ์แล้วก็ในครอบครัวต้องได้พิเศษมากกว่าต้องได้พิเศษมากกว่าเพราะอยู่ในครอบครัวฟามานิโลนะครับทั้งคลิปต่างๆก็จะลงให้การนี้แหละนะนะครับวัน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 พุธบ่ายสามเจอกัน รักทุกคนครับสามพัน
ผู้ชายให้ดอกไม้อ่ะครูครูครูผู้ชายให้ดอกไม้อ่ะผู้ชายให้ดอกไม้น่ะ
เอ๊ะ เหรอ นัดนัด เธอต้องเอาโค้ชนัดขึ้นช่องเธอถ้าเธอเอาโค้ชนัดขึ้นช่องเธอได้ปังมากเพราะว่าโค้ชนัดเป็นพระเอกลิเกเลยอ่ะเธอเป็นนางเอกได้ บอกโค้ชนัดดิโค้ชนัดขึ้นช่องเฮหน่อยเออเดี๋ยวเฮให้ปลาร้าสามขวด
ไม่ไม่
ติดปลาร้าเลยนะ แล้วก็ปลาร้าของเฮเลนอยู่ในยูอยู่สามารถซื้อได้ผ่าน Shopee Lazada เลยใช่ไหม นะครับเห็นโค้ชนัดอยู่ก็มีคะแนนด้วยต่างๆด้วยนะครับแล้วก็ในตะกร้า TikTok ด้วยนะครับ ฝนตกอ้ายอ่ะคนนั้นบอกฝนตกอ้าย นะครับก็ขอบคุณนะครับ
คือขึ้นมาแบบว่า คุยคุยจนจบคนเดียวไม่ให้เราพูดเลยนะ
ไม่ถ้าหนูพูดแล้วหนูจะพูดยาวไง อ่ะให้หนูพูดบ้างอ่ะ
ไม่พูดละลืมหมดละ
ก็
น่ารัก
สิ่งหนึ่งนะครับก็ในเอ่อฝากนะครับในครอบครัวคอมพานิโร่เนาะแล้วก็ฝาก พาราเฮเลนฝากเฮเลนไว้ด้วยนะครับคือสิ่งอยากให้ทุกคนเห็นว่า ความสม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอแล้วก็การที่ทำต่อเนื่อง นะครับ TikTok ชอบ เราอย่าไป กลัวนั่นกลัวนี่กลัวอย่างเดียวคือกลัวไม่ได้ทำไอ้ยะโค้ชนัดให้ลูกโป่งไอ้ยะเห็นไหมเห็นไหมมันมีแต่คนรักขอแค่จริงใจเธอหน้านะฮะออนไลน์มีแต่คนรักมามีอะไรจะพูดกับครูมีอะไรจะบอกครูเร็วๆจะลงละ
เฮเหรอ ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณนะคะที่วันนี้มาแบบขึ้นช่องกับเฮเลนนะคะนี่แหละครูคนนี้แหละค่ะเป็นครูคนแรกที่ทำให้เฮเลนมีวันนี้นะคะก็คือกล้าออกมาพูดกล้าออกมาขายกล้าออกมาไลฟ์ก่อนหน้านี้ทำไงคะ
อืม <laughs>
ก่อนหน้านี้ก็โยนเหรียญถามทางค่ะทุกคนโยนเหรียญถามทางเราเก่งทุกอย่างเราเหมือนเป็นคนที่แบบเก่งนู่นเก่งนี่แต่จับไม่ถูกว่าจะไปลู่ทางไหนใช่ไหมคะมันมันโฟกัสไม่ได้พอมีครูแล้วเป็นไงคะมีครูแล้วก็ save เวลาเราได้มากขึ้นนะคะตบตบตบเข้ามาลูกฉะนั้นใครที่ตอนนี้นะคะที่เข้ามาออนไลน์ใหม่ๆไม่รู้จะเริ่มยังไงเริ่มแบบไหนเนี่ยเฮอยากจะบอกว่าอย่าพลาดคอร์สยี่สิบสี่บาทสองวันเฮยังบอกหลังไมค์บอกครูทำอย่างนี้ได้ไงครูทำอย่างนี้
อย่าย้ำบ่อยราคายี่สิบสี่บาท อย่าย้ำบ่อย อย่าพลาดคอร์สยี่สิบสี่แล้วกัน อย่าบอกยี่สิบสี่บาท กูรู้สึกว่าไงไม่รู้
เก้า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 หลังจากนี้ก็ เนี่ยเป็นครูคนแรกที่ทำให้แบบว่า เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้พูดบ้างดิครูก็เห็นไหมอ่ะก็ศิษย์ครูก็พูดมากเหมือนครูเห็นไหม นี่แหละก็คือเป็นเป็นครูเป็นฮีโร่ของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ตอนรุ่นแรกๆเนาะที่ทำให้แบบหลายๆคนอ่ะเป็นตาเพนด้าสอนแบบห้าหกชั่วโมงสอนไม่ยอมออกจากห้องสอนจนศิษย์ไล่ออกจากห้องทำไมอ่าเพื่อนๆรักไอ้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่เข้าไปเรียนทำไมถึงรักถึงหลงอยากให้ไปเข้าเรียนคอร์สนี้ค่ะแล้วสอนแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรบางคู่ต้องเลิกกันเพราะครูอ่ะอยู่กับครูนานมากเกินไปทุกคน
<laughs> มันดีไม่ดีวะ
เนี่ยอย่างเฮตอน ไม่รู้ว่า ตอนเฮอยู่กับครูนะตอนนั้นที่
บอกว่า เหมือนไอ้นัดไปทุกวันแล้วเนี่ยเหมือนนัดไปทุกวันแล้วเนี่ย
รุ่นแรก เอาเอาเอา ผู้ชายให้ดอกไม้เอาครู ผู้ชายให้ดอกไม้
โอเคครับ โอเค
สวัสดีค่ะย่า
ขอบคุณย่าอ๋อยด้วยนะครับ
เนี่ยแหละเป็น
ขอบคุณมากๆย่าอ๋อยนะครับย่าย่าอ๋อยก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับ เพราะว่าตอนที่ครูเข้าทำ TikTok มาครูไม่รู้ว่าช่องเป็นยังไงบ้าง ผู้ควบคุมไลฟ์เป็นยังไงไม่รู้เลย ย่าอ๋อยก็เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ที่ทำให้แจ็คเกตขึ้นมาขอบคุณมากๆนะครับ รักย่าอ๋อยสำคัญมาเถอะนะครับ นะขอบคุณมากๆ อยากให้เจอกันนะครับ อยากให้มาเรียนด้วยกันวันพุธวันพฤหัสสองวัน
ย่าก็ลงด้วย
นะรักเหมือนเดิมนะครับ
ย่าก็ลงด้วย
คิดถึงครูค่านะเห็นลงแล้วเห็นลงแล้ว
คิดถึงค่ะคิดถึงย่าบอกว่าคิดถึงค่ะ
นะครับ
ย่าบอกคิดถึงค่ะ
วันหลัง เดี๋ยววันหลังค่อยหนูต้องนัดโค้ชนัดขึ้นช่องหนูให้ได้ ให้นัดขึ้นช่องหนู
เฮไม่นัดผู้ชายครูอย่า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 เฮไม่นัดผู้ชายค่ะ
แล้วกูก็เป็นผู้ชาย มีก็มีก็มีผู้ชายคนเดียวใช่ไหมโอเคค่ะก็
ไม่ก็ครูก็คือครูไง
ฝากเฮเลนด้วยนะครับแล้วก็ฝากลูกศิษย์ทุกคนฝากย่าอ๋อยฝากโค้ชเจี๊ยบฝากมาโมลีแล้วก็ฝากทุกๆคนนะครับรับรองว่าเดี๋ยววันพุธเจอกันสนุกแน่ เหมือนครูจะทำให้เหมือนกับว่า ทำเหมือนเหมือนไปดูคอนเสิร์ตอ่ะ เหมือนดูคอนเสิร์ตอ่ะเหมือนดูคอนเสิร์ตเหมือนดูสัมมนาใหญ่อ่ะเออ มัน
บรรยากาศนั้นเนาะ บรรยากาศนั้นไม่ได้เห็นนานแล้วนะ
เออบรรยากาศอะไรด้วย บรรยากาศบรรยากาศแบบจริงจริงๆแล้วอยากจัดคนพันฮีโร่รอบสองคนพันฮีโร่รอบสองแต่ว่าขอแบบว่าให้ทุกคนได้พลังเต็มที่ก่อนแล้วก็
รุ่นรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่ง
เดี๋ยวจะไม่แน่เดี๋ยวจัดคนพันฮีโร่รอบสองเดี๋ยวจะเชิญเอ่อ guest นะครับมนุษย์เงินล้าน Youpik อันดับหนึ่งเฮเลนนะโอ้ย สนุกสนุกอ่ะ รอบสองแต่ว่ารอดูเวลาครูก่อนนะครับรอดูเรื่องดูยาวแล้วก็ดูความสนุกแต่ว่าวันพุธบอกเลยว่าจะจัดเหมือนกับอันเนี้ย ไม่แน่นะวันพุธอาจจะไปนั่งอยู่ที่ บุรีรัมย์ไปนั่งอยู่ที่ป่าอ้อยก็ได้ไปนั่งอยู่ที่ป่าข้าวโพด อาจจะไปนั่งอยู่ที่ป่าข้าวโพดนะครับไปสอนอยู่ข้างป่าข้าวโพดแล้วก็มีผู้ชายเสื้อขาดอยู่ข้างๆ ก็ได้ ไม่รู้แหละแต่วันพุธ ต้องมีอะไรที่แบบตื่นเต้นแน่นอนโอเคครับ
เออ
รักทุกคนครับขอบคุณมากๆเดี๋ยวเจอกันวันพุธ
แสดงว่ามีแผนไว้ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ไปแล้ว สามแจ้งด้วยว่าสอนบ่ายสาม สอนบ่ายสาม
ไปสามสองวัน กี่ชั่วโมง
บ่ายสามสองวันพุธพฤหัสไม่แน่ใจแต่ขึ้นบ่ายสามคอนเสิร์ตอยู่ตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ บ่ายสามถึงตอนเย็นบ่ายสามถึงหกโมงเย็น บ่ายสามถึงหกโมงเย็น นะครับวันพุธบ่ายสามถึงหกโมงเย็นแล้วก็วันพฤหัสบ่ายสามถึงหกโมงเย็น
อืม
นะครับ
น่ารักอ่ะ
แต่ว่าเตรียมเซอร์ไพรส์แล้วกันน่าจะมีเซอร์ไพรส์อยู่คิดว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์นะครับ
นะคะ
สนุกแน่นะครับโอเครักครับทุกคนครับเจอกัน ขอบคุณมากที่ให้ขึ้นช่องเป็นเกียรติขอให้ช่องนี้ปังๆดังๆด้วย
นี่เดี๋ยวก่อนนะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวนี้ดังเฮดังแล้วนะ
มา แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะ
เฮดังแล้วครูจะขึ้นแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะต่อไปเนี้ย
ดังสิ ดังสิเพราะว่าปกติกูไม่ขึ้นช่องใครอยู่แล้ว
อ่าปกติ <laughs> ต่อไปนี้จะขึ้นช่องเฮต้องคิดก่อนแล้วนะ
โอเคค่ะ เอาละขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะครูนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บนะคะก็เป็นครูที่น่ารักคนหนึ่งนะคะที่แบบว่า ทั้งแบบรอน่ารักเขาเรียกเขาเรียกบ้ายอนะคะนี่แหละค่ะก็คือครูมนคนพันฮีโร่เป็นฮีโร่ในพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะเป็นครูคนแรกนะคะที่ทำแบบคือตอนช่วงรุ่นแรกๆนะคะเฮเรียนอยู่อยู่กับครูเก้าชั่วโมงทุกคนพี่บ้า เป็นยังคืออยู่กับครูโดนแต่เฮเลนคือครูสอนหน้าไลฟ์ก็ไปช่วยหน้าไลฟ์พอลงจากหน้าไลฟ์ก็มาสอนห้องซูมก็วิ่งตามไปห้องซูมบางทีอ่ะเรียนห้องซูมใช่ไหมคะมันจะมีชั่วโมงห้องซูมอ่ะที่เขาจำกัดชั่วโมงในการสอนนะบางทีแบบแบตหมดไปอะไรแล้วก็วิ่งมาสอนกันที่ Facebook สนุกสนานนะคะเป็นครูที่แบบว่าเต็มที่นะคะช่วงช่วงช่วงรุ่นเฮนะฉะนั้นใครที่เคยฟังครูหน้าไลฟ์สดสอนหน้าไลฟ์สดนะคะวันนี้นะคะวันเดียวเท่านั้นทุกคนเฮเป็นคนตบบางคนหลายคนอาจจะแอนตี้เฮเลนด้วยซ้ำว่าทำไมแบบคือเฮบอกว่าแค่วันนี้ให้แค่ให้ครูแค่วันนี้วันเดียวราคานี้นะคะไม่ให้เปิดอีกแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวศิษย์จะไม่ได้ทำมาหากินโอเคไหมเดี๋ยวศิษย์จะไม่ได้ทำมาหากินฉะนั้นขอวันนี้วันเดียวฉะนั้นใครนะคะพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ตอนนี้ อยากออกมาฝึกพูดฝึกไลฟ์อยากออกมาสร้างตัวตนเอ้ยสร้างตัวตนเป็นยังไงทำแบบไหนเออเขาเล่น TikTok ยังไงเนี่ยแหละค่ะทำคลิปทำอะไรอู้รวมอยู่ตรงนี้โดยเฉพาะตอนนี้นะคะก็คือการมีตะกร้าบางคนบ่แม่นสายคู่สายโคดพี่น้องบ่แม่นสายคู่สายโคดเฮาสิออกมาเว้าจังใดอ่ะเฮาเว้าบ่เป็นเฮาเว้าบ่เก่งเนี่ยไปเอาเทคนิคทักษะทักษะเทคนิคกับครูนะคะมาเนี่ยมาต่อยอดต่อยอดธุรกิจต่อยอดอาชีพเรานะคะมีครูมีโค้ชก็นำทางก็เหมือนเฮเลนนั่นแหละที่บอกว่าโยนเหรียญถามทางเราเก่งทุกเรื่องเราเหมือนเก่งทุกเรื่องแต่เสียเวลาเราโฟกัสไม่ได้ฉะนั้นการโฟกัสนะคะแล้วก็การหาตัวเองให้เจอเนี่ยถ้าเราหาตัวเองเจอแล้วมันจะโฟกัสง่ายขึ้นนะคะมันจะโฟกัสมันจะไม่เสียเวลานะคะนี่ก็สิ้นปีแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะบางคนแบบเฮ้ยเฮพี่สต็อกของเป็นหมื่นสองเป็นหมื่นเป็นแสนพี่ยังขายของไม่ได้เลยพี่จะทำยังไงเนี่ยนะคะเข้ามาเรียนรู้กับครูสองวันนี้แล้วมีโอกาสได้ถามครูด้วยนะคะสวัสดีค่ะพี่หนุ่มนะคะนี่พี่หนุ่มก็รู้จักกันเมื่อวานก็เป็น อ่าเป็น เจ้าของช่องวิทยุนะคะซึ่งพี่หนุ่มเองก็เป็นศิษย์ วี ไอ พี ของครูนะคะศิษย์อ่า private ที่กำลังจะมาเนี่ยมาเข้าสู่ตอนออนไลน์นะคะ TikTok นะคะเปลี่ยนจากตรงนู้นก็มาตรงนี้เหมือนกันนะคะตอนนี้ก็อย่างที่เฮบอกกันแหละนะคะใครที่ยังไม่ กล้าที่จะก้าวเข้ามาเนี่ยมีเพื่อนมีกลุ่มแบบนี้มันก็จะทำให้เราเก่งขึ้นนะคะเร็วขึ้นอยากให้ลงนะคะอยากให้ลงวันนี้แอบจริงๆแอบมาขึ้นไลฟ์มาโปรโมทให้ครูจริงๆครูบอกว่าให้โปรโมทที่กลุ่มก็พอกลุ่มนี้แต่กลุ่มนี้แบบว่าโปรโมทไปกลุ่มสงสัยแบบเงียบกันหมดไม่กล้าลงกลุ่มนี้ก็คงแบบงงๆเฮ้ยมีด้วยเหรอราคานี้มีด้วยเหรอราคานี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็บางคนก็อาจจะไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มด้วยนะคะอาจจะไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มเฮก็เลยถือโอกาสนี้มาขึ้นไลฟ์แบบโปรโมทไม่อยากให้เสียโอกาสไงนะคะไม่อยากให้เสียโอกาสดีๆอ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แต่ก่อนเราก็หน้าไลน์เนาะไม่ค่อยกล้าพูดกล้าขายเท่าไหร่ไม่กล้าออกมานะคะหน้ากล้อง นะคะก็มีครูมีโค้ชมาแล้วก็มีเพื่อนนะคะมาอยู่ในกลุ่มเพื่อนกลุ่มอะไรมันก็เป็นอะไรที่ผลักดันกันนะคะผลักดันกันช่วยเหลือกันนะคะอ่าบางทีเราอยู่สังคมเดิมๆสังคมเดิมๆสภาพแวดล้อมเดิมๆกินอยู่แบบเดิมใช้ชีวิตแบบเดิมอ่าแล้วมันไม่ดีขึ้นก็ลองเปลี่ยนสังคมใหม่ชีวิตใหม่ชีวิตของสังคมการเรียนรู้นะคะพวกนี้เข้ามามันก็จะช่วยส่งเสริมให้เราพัฒนาตัวเองขึ้นนะคะเก่งขึ้นดีขึ้นอย่างเฮตอนแรกๆก็พูดไม่เก่งหลังๆก็แบบพูดบ่อยๆพูดบ่อยๆอย่างเฮก็ไม่ไม่ใช่สายครูสายโค้ชนะคะเฮก็มาสายแม่ค้านี่แหละนะคะจะให้เฮมานั่งสอนนั่งอะไรก็คงไม่ไม่ได้ขนาดนั้นเฮก็บอกอ่ะถ้าเรามาอ่า เราไม่ไม่ได้สายนั้นเราก็มาสายเป็นพี่เลี้ยงนะคะอะไรมีแบ่งปันได้ก็แบ่งปันแชร์ประสบการณ์แล้วก็เป็นแม่ค้าไปด้วยนะคะขายก็คือขายค่ะทุกคนวันนี้ TikTok เขาให้ขายเขาเปิดโอกาสให้เราขายเขาเปิดโอกาสให้เรามีตะกร้าอย่างเฮบอกว่าเฮเห็นไหมเมื่อวานเฮลงโอนเงินที่แบบว่าเฮเอาสินค้าแบรนด์อื่นลงสินค้าของเฮก็คือน้ำปลาร้าอินทผลัมใช่ไหมคะกับผ้าขาวม้าอันนั้นคือสองตัวคือตัวหลักของเฮเป็นของร้านเฮแต่นอกนั้นก็จะเป็นสินค้าของพันพันธมิตรร้านอื่นๆเฮก็มาลงของกินของใส่ค่ะทุกคนค่ะพี่น้องมื้อนี้ ถ้าเฮาขายแค่สินค้าตัวเดียวแล้วมันแบบขายยากอ่ะเฮาก็ต้องหาโอกาสหาลู่ทางนะคะหาอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะทำให้ครอบครัวเรามันไปต่อได้อ่ะไม่ใช่จมปากอยู่กับสินค้าอยู่ตัวตัวเดียวนะคะไม่ใช่ให้ทิ้งนะในเมื่อเราสต็อกของแล้วเราขายของไม่ได้ก็ต้องเอาตัวอื่นมาเสริมตัวนี้ด้วยนะคะเพื่อให้เราได้มีรายได้ให้กับครอบครัวก็มาสายเนี่ยสายขายสายเป็นแม่ค้าสายแบ่งปันเอาเรื่องราวที่เราไปประสบมาหรือเป็นอะไรเนี่ยมาแนะนำคนก็ได้นะคะไปด้วยแล้วก็ขายไปด้วยนะคะแล้วก็สร้างเขาเรียกว่าอะไรนะสร้างตัวตน อ่าสร้างตัวตน